ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง PimMyy นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำลดน้ำหนักกันตามแบบไอดอลนะคะ และไอดอลที่มายเลือกมาในวันนี้ก็คือแบซูจี ช่วงนี้นะคะ ทุกคนก็จะแบบอยู่บ้านกันใช่ไหม ก็จะกินนอนกินนอนกินนอนอะไรเงี้ย แล้วก็เลยทำให้แบบน้ำหนักขึ้นมา แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาลองลดน้ำหนักกันดูกัน เดี๋ยวไปดูน้ำหนักใหม่ ก่อนที่จะทำกันก่อนดีกว่า โดยนะคะเราจะลดน้ำหนักกันทั้งหมด สาม วัน แล้วเดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์กันวันที่สี่นะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ไปกันเลยค่ะ เย่แบซูจีนะคะ เขาก็จะกินเป็นอกไก่หนึ่งชิ้น แล้วก็มันหนึ่งหัว ก็นมอีกอีกหนึ่งแก้วนะคะ เป็นนม low fat แต่ว่ามายกินแค่อกไก่ก็น่าจะอิ่มแล้วนะคะ เพราะปกติก็กินแค่นี้ งั้นเดี๋ยวรีบกินแล้วก็จะเตรียมตัวไปสอบก่อนนะคะ ตามคาดนะคะทุกคน อิ่มมาก งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนมื้อกลางวันกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะมายจะบอกว่า มายออกมาทำธุระข้างนอก แล้วก็ซื้อสลัดเอาไว้แล้วยังไงเอ่ยแล้วก็ลืมเอาสลัดมากินนะคะ ก็เดี๋ยวจะเก็บสลัดเอาไว้กินเป็นข้าวเย็นแทนแล้วกันเนาะก็เดี๋ยว ขอตัวไปทำธุระกันก่อนนะคะ บอกว่าตอนแรกอะอยากกินขนมมากแต่ทีเนี้ย เอ้ยลืมไปว่า ลดน้ำหนักอยู่กลัวว่าเดี๋ยวไม่จริงใจกับทุกคนนะคะ ก็เลยเอาเงินไปซื้อเสื้อแทน <laughs> มันใช่ไหมเนี่ย คนแล้วก็สรุปนะคะ เราอดทนไม่ไหวเราเลยต้องซื้อ ลูกชิ้นมากินนะคะ เท่ากับว่าวันนี้ก็ เฟลไปหนึ่งวันอ๋อไม่มีแสง ก็เฟลไปหนึ่งวันนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยเริ่มใหม่พรุ่งนี้แล้วกันเนาะโอเค ทุกคนบอกโอเคพี่โอเค เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ พอเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ วันนี้อกไก่ของเรามาแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนนะคะ เป็นข้าวกลางวันของเรานะคะ เป็นสลัดแล้วก็ จะกินกับข้าวกล้อง แต่ว่าของเราเราจะกินเป็นข้าว
เฮ้ยมันมีขนมปังไม่ใช่เหรอ
ไรซ์เบอร์รี่ นะคะ คือเราอะใส่ลงไปในถ้วยแล้ว แล้วคืออะไร เยอะมาก จะกินหมดไหมเนี่ยทีเนี้ย <laughs> จะกินหมดไหม ขอใส่น้ำสลัดลงไปนิดนึงแล้วกันนะทุกคน กลัวกินไม่ได้ คือมื้อเย็นของเราในวันนี้นะคะ เราจะกินเป็นมันทั้งหมดสองหัว แต่ไม้ไม่แน่ใจว่าจะอิ่มหรือเปล่า ถ้าอิ่มก็อาจจะกินแค่หัวเดียวนะคะ พี่ออมดิชวนกินหนังไก่ทอดอ่ะ เรากินไม่ได้แต่เราต้องไปซื้อเป็นเพื่อนมันน่ะ ทำไมอ่ะอยากกินหนังไก่ทอดด้วยอ่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปกินบนรถกัน เอามาโชว์หน่อยได้อะไรมา มาซื้อแค่นี้แหละ โอเค ขอชิ้นหนึ่ง เราจะกินแค่หนึ่งชิ้นนะคะทุกคน โอ้ย โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะชิมหนึ่งชิ้นนะคะ เพื่อที่จะได้น้ำหนักไม่คลาดเคลื่อนมาก อยากกินอ่ะ อืมอร่อยจริงๆอ่ะ คืออยากกินบราวนี่มาก แต่ว่าอดใจอยู่นะคะ รอรอให้ครบสามวันก่อน ที่สามแล้วนะคะทุกคน และนี่ก็คืออกไก่ของเราวันสุดท้าย เย้ ขอไปตัว เอ๊ะ ขอตัวไป ขอตัวไปกินอกไก่กันก่อนนะคะ และนี่ก็คือมื้อกลางวันของเรานะคะ ในวันนี้วันสุดท้ายของเราแล้ว เย้ อยากกินบราวนี่มาก หิวบราวนี่มาก ขอตัวไปกินข้าวกลางวันก่อนนะคะ วันนี้นะคะเราก็เป็นวันที่เราจะมาชั่งน้ำหนักกันแล้วใช่ไหม มายอะทำได้แค่สามวัน เพราะว่าวันนี้นะคะ เป็นวันพระมายจะงดทานสัตว์สองเท้าสี่เท้าอยู่แล้วนะคะ เพราะงั้นเดี๋ยวเราไปแวะไหว้พระกันก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับไปชั่งน้ำหนักกันที่บ้านดีกว่าค่ะ กินเร็วกินเร็ว แม่น้องมาหมดแล้วอ่ะ หนูกินไปแล้วไง นั่นไง ไปเอากับพี่เขาเร็ว ไปเอากับพี่เขาเร็ว ทุกคนเดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักดูกันนะคะ ว่าน้ำหนักเราจะลดหรือเปล่า ก่อนหน้านั้นน้ำหนักเท่าไหร่นะ สี่สิบเก้า กินกันไปทั้งหมดสามวันนะคะ ไมค์ก็ไม่ได้กินตรงเป๊ะทุกอย่างนะคะ มีเพิ่มมีลดบ้าง เดี๋ยวมาดูน้ำหนักกัน ได้บอกทุกคนไหมนะคะ เมื่อวานไมค์ไม่ได้ทานข้าวเย็นนะคะ เพราะว่าปกติก็ไม่ได้ทานข้าวเย็นอยู่แล้ว ก็เลยชินนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ทานสลัดตอนกลางวันนะค่อนข้างช้าด้วยก็เลยรวมกันไปเลยทีเดียว ถ้าใครอยากลองลดน้ำหนักก็ลองเอาไปปรับใช้ตามในรูปแบบของตัวเองดูได้ อืม เพราะว่าไมค์ก็ไม่ได้กินตรงเป๊ะนะคะ ยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ไมค์ด้วยนะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าลดน้ำหนักอย่าลืมออกกำลังกายกันด้วยนะคะ